มาอัปเดตกันต่อเนื่องดีกว่า กับเส้นทางของ Full Sense ในการแข่งขัน Soop Valorant League และการแข่งขันที่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้เผชิญหน้ากับทีม Tier 1มารอบนี้พวกเขาต้องเจอศึกหนักถึง 2 ครั้งติดต่อกันในวันเดียว นั่นคือเขาจะต้องฝ่าด่าน Zeta ไปด่านแรก และแบบไม่ต้องพักไม่ต้องหยุดต้องแข่งต่อทันทีเผชิญหน้ากับทีม Fnatic ทีมที่พวกเขาพ่ายไปในรอบแรก มาวันนี้ Full Sense เตรียมตัวมาดีมาก พวกเขาเอาชนะ Zeta ไปได้อย่างไม่ยากเย็นนักในสกอร์ 2-0 แถมตัด1 map จาก Fnatic ไปด้วยล่ะ เรื่องราวของ 2 เกมนี้จะเป็นอย่างไร อะไรที่ Full Sense แก้ไข ปรับเปลี่ยนมาทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะทีม Tier 1ได้ ในคลิปนี้ผม PzFx ก็จะมาสรุปและวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไรขึ้นไปบ้าง ให้ได้ฟังกันครับผม ก่อนเริ่มคลิปกันเช่นเคย ไลค์ sub กระดิ่งช่องของเราด้วยนะครับ ช่วยช่องของเราเติบโตนั่นเองนะ คนละนิดคนละหน่อย และแน่นอนครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของช่องของเรา นั่นคือ Richman Shop ครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูกสำหรับเกมเมอร์สาย FPS ทุกคน ไม่ว่าจะเป็น Valorant Delta Force Arena Breakout รวมถึง PUBG Mobile และ Free Fire เติมเกมบนเว็บรับส่วนลดพร้อมผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมในไลน์มีแอดดูแลไม่ขาดสาย บริการ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดทุกช่องทาง เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop ครับ มาเริ่มที่เกมตอนเจอกับ Zeta กันก่อนเลย ที่พวกเขาเซอร์ไพรส์ด้วยการเอาชนะไปได้ถึง 2-0 เกม Zeta เป็นทีมที่เพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงมาสดๆร้อนๆนั่นคือการมาของ Eco จากทีม No EC Fox Upso จาก Muraj Gaming และ Honey Bunny จากทีม Academy ของตัว Zeta เอง ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่า Zeta เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทีมอยู่นะครับ มีเพียงแค่ Eco ที่ได้รับการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการพร้อมกับสมาชิกโค้ชคนใหม่อย่างเรียวตะ ส่วนอัพโซและ Honey Bunny เองยังอยู่ในช่วงของการ trial นะครับผมมาเพียงแค่ stand in เพียงเท่านั้นยังไม่มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ และมันก็เห็นภาพชัดเจนจริงๆนะครับเพราะพวกเขาเล่นกันออกมาค่อนข้างแย่เลย การเล่นของพวกเขาเนี่ยบอกเลยว่า fundamental พื้นฐานอะไรต่างๆ ยังมีพลาดให้เห็น มาเริ่มที่ด่าน Pearl ด่านที่ทางด้านของ Full Sense เลือกมานะครับผมทางด้าน Full Sense ก็เล่น comp กันปกติที่เคยเล่นมานะครับผมแต่ทางด้านของ Zeta เรียกว่าเป็น comp 2 duel ที่แปลกตามากๆ เพราะ solo initiator ของพวกเขาคือเทโฮครับเทโฮเป็นตัวละคร initiator ที่เล่นค่อนข้างลำบากมากๆด้วยตัวของเขาเองนะอย่างแรกเลยคือ skill ของเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเอื้อต่อการ support เพื่อนร่วมทีมมากนัก อย่างเช่นตัวของโซวาเนี่ยครับยังมีRecon Bolt ในการใช้หาข่าวการันตีข่าวได้ในหลาย ๆ สถานการณ์ หรือ Fade นะก็มีHaunt มี Prowler เปิดพื้นที่สำคัญให้เพื่อนเล่นง่ายๆ ตัวเทโฮแม้ว่าจะมีโดรนนะครับแต่โดรนของเทโฮนั้นค่อนข้างหวังผลประโยชน์ได้ยาก และการันตีข่าวได้ยากเหมือนกัน เพราะอีกฝ่ายสามารถสแปมยิงทิ้งได้ก่อนที่จะเห็นข่าวด้วยซ้ำ skill ที่พอจะมีประโยชน์ในการช่วยเพื่อนนั่นก็คือ Guided Salvo Missile เปิดพื้นที่ให้อีกฝั่งยืนคุมจุดใน site ได้ยาก แต่มันก็หวังผลไม่ได้ดีมากนักนะครับในจังหวะ execution เข้า site Guided Salvo เข้ามาอีกฝั่งพวกเขาแค่เดินหนีหรือบางครั้งใช้ไม่ลงจุดที่ฝั่งกันยืนอยู่ ก็แทบจะไม่ได้สร้างจังหวะให้อีกฝั่งกันเนี่ยเล่นยากขึ้นเลย ต่างจาก Recon Bolt Haunt และ Prowler เนี่ยที่บังคับให้อีกฝ่ายต้องยิงทิ้ง หันเป้าหนีจากจุด choke point แถมยัง cover เป็นวงกว้างมากอีกด้วยทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้เลยคือ Zeta นะครับทำจังหวะเข้า site แทบจะไม่ได้เลย เพราะไม่มีutility ในการทำจังหวะเข้า site จริง ๆ จัง ๆ จาก main ทำให้ช่วงต้นเกม Full Sense สามารถชิงความได้เปรียบไปก่อนถึง 4-0 เพราะพวกเขาแค่ต้านเล็ก ๆ น้อยๆ วัดคมยิงชนะเก็บความได้เปรียบมาได้อย่างง่ายๆ การเล่นฝั่งกันของ Full Sense ก็เชลครับ พวกเขาสามารถเอาชนะเรื่อง firepower ได้อย่างชัดเจน จังหวะวัดคมตัดได้ก่อนมีให้เห็นรัวๆ จนกระทั่ง Zeta เริ่มเปลี่ยนแผน เริ่มรู้ตัวว่าทำจังหวะตรงๆคงยากนะครับ พวกเขาเริ่มเดินเกมผ่านตรงกลางมากขึ้น หากใครดูlive stream ผมเนี่ย ผมก็จะบอกเสมอว่าด่าน Pearl ตรงกลาง value เยอะที่สุดแล้วนะครับ เพราะมันสามารถเลือกทางไปต่อได้ค่อนข้างเยอะ พวกเขาก็เริ่มเจาะเกมกันของ Full Sense ได้นะครับ สามารถดึงแต้มกลับขึ้นมาได้จนท้ายสุด ครึ่งแรกจบที่ 6-6 สลับมาฝั่งครึ่งหลังที่ Full Sense ก็แสดงกลยุทธ์ที่เขาใช้เป็นประจำในด่าน Pearl กับ2 Sentinel นั่นก็คือใช้กำแพงของไว้ในการปิด main นะครับ แต่มารอบเนี้ยพวกเขาหยิบ Killjoy นะครับไม่ใช่ Cypher ทำให้เล่น trap 2 main เป็นไปไม่ได้ พวกเขาเลยเปลี่ยนเป็นให้ Kadoom เนี่ยที่เล่น Astra hold แทนนะครับผมและก็ lurk เข้า main ไปในจังหวะที่เพื่อนเข้าไปที่ middle นั่นเอง กลยุทธ์นี้นะครับใช้ได้ผลอยู่เสมอนะครับเพราะแม้แต่ Sentinel ปีที่แล้วก็แพ้ให้กับแผนนี้ Zeta ก็ไม่รอดครับ รับมือไม่อยู่เลย ปัญหาหลักในฝั่งกันของทางด้าน Zeta คือ timing ที่เข้าปะทะผสมกับ firepower ที่ต่อกรกับ Full Sense ได้ยากทำให้พวกเขากันได้เพียงแค่ราวเดียวครับ จบ map แรกที่สกอร์ 13-7 เรียกว่าโดนสอนเชิง tier 2 ไปเต็มๆ สู้ Full Sense ไม่ได้เลยครับ มาที่ด่านของ Zeta กันบ้าง กับ Split ที่ Full Sense ก็เพิ่งโดน Fnatic สอนเชิงไป เรียกว่าแผลสดๆร้อนเลยนะครับ Full Sense เป็นฝ่ายบุกก่อนนะครับเกมบุกของ Full Sense ก็มีการเล่นที่หลากหลายนะครับ แต่จุดหลักเลยก็คือ pinching maneuver นะครับ 3-2 นะ ไปตรงกลาง 3 หรือไป 2 คนอย่างเงี้ย แล้วก็ผู้เล่นจาก main 3 หรือ 2 คน pinching จากตรงกลางเข้า site นั่นเอง แต่สิ่งที่ทำให้ Full Sense ได้เปรียบอยู่ก็คงเป็นเรื่อง firepower ที่เราเห็นมาจาก map ที่แล้วนะครับ ยังสร้างจังหวะโหดๆ เอา aim ฝ่ายตรงข้ามให้เห็นอยู่บ้าง แต่เกมมันค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ มีจังหวะรีบร้อนไปบ้างตามสไตล์ที่ Full Sense เคยเล่นให้เห็นนะ ก็เลยทำให้จบที่ 6-6 ครึ่งแรกครับผม ครึ่งหลังก็ภาพคล้ายๆกันเกมบุกของ Zeta เนี่ยมีรูปแบบ pinching ไม่ต่างอะไรกับ Full Sense เรียกว่าแผนเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยครับ เน้นเกมพื้นฐานเป็นหลัก ด่าน Split ของทั้งสองทีมเรียกว่าประชันกันด้วยกระสุนนะครับ ความผิดพลาดมีให้เห็นจากทั้งสองทีม แต่ของ Full Sense เนี่ยเริ่มผิดพลาดต่อเนื่องฮะจนสกอร์ครับขึ้น 12-9 Zeta พร้อมปิด map 2 พาไป map 3 ลาดมีแรงขึ้นมาครับ Full Sense โกงความตายชนะขึ้นไปได้ และพยุงเกมไป overtime ได้สำเร็จ แล้วท้ายที่สุดครับ กลับมาเอาชนะ Zeta ไปได้ด้วยสกอร์ 14-12 2 ปิดซีรีส์นี้ไป 2-0 ครับ เรียกว่าแม้เกมของ Full Sense จะสามารถเอาชนะ Zeta ไปได้ก็จริงนะครับ แต่ก็ต้องพูดตามตรงนะ Zeta มีจุดบกพร่องเยอะอย่างมาก โดยเฉพาะยิ่งก็คือเรื่องของ firepower แต่ก็เข้าใจได้นะครับ เพราะอย่าลืมไปว่ามีstand-in ถึง 2 คน ทีมก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางมากนัก และด้วยที่แพ้ Full Sense ทีม tier 2 ไปนะครับ ก็โดน community ใน Reddit ล้อกันยับเลยฮะ บทพิสูจน์ที่แท้จริงของ Full Sense นะครับคือการเผชิญหน้ากับทีมคู่แค้นอย่าง Fnatic ทีมที่พวกเขาแพ้ไปในรอบที่แล้ว มาเจอกันครั้งนี้นะครับ Full Sense พกความมั่นใจมาด้วยเพราะเพิ่งซัดกับ Zeta ความมั่นใจมันกำลังมา แต่ความมั่นใจของ Full Sense ก็ต้องพังทลายเมื่อเจอกับ Fnatic ฟอร์ม map แรกอย่าง Abyss ครับ ไม่รู้ Fnatic ไปโกรธใครมาครับ map Abyss ที่ขึ้นชื่อว่าเป็น map วัดคมอยู่แล้ว พี่อัลฟาเจอแสดงศักยภาพ firepower สุดเวอร์ระดับโลกให้เห็นกับตาครับแต่เรียกว่าแบบนี้ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเลยนะฮะไปมากกว่าโหพี่ยิงงี้เอาอะไรชนะ เพราะจังหวะอัลฟาเจอนี่ไม่ต่างอะไรกับร่างตอน Master ร่างแชมเปี้ยนเลย ให้gameplay มันเล่าเรื่องฮะ
แม่นมากๆเนี่ยเพราะว่าแชมเบอร์เป็นตัวที่ต้องยิงโดยเฉพาะเลย
นี่ไงแล้วเอามาล้วงต่อเลยเพราะยังไงก็ตามไม่ได้มีปืนครับโอ้แล้วเอ้ยเอาดีๆเฮ้ย
มันรู้น่ะ
เช็คหน่อยไหม
รู้นะ
เฮ้ยเช็คคอมหน่อยไหม
<laughs> วอนฮาคิ
What เฮ้ยอภิญญามันมีพลังอะไรหรือเปล่าแบบว่าไปแพ้ให้เอามาเยอะเห็นแล้วนี่ไงเอาหมดเลย
อัลฟาเจอร์ครับกูก็เพย์ฟอร์เลด
timing เหมือนจะเห็นหลังไวๆและจังหวะนี้การดูโม่และเรียบร้อยตามเวคาไปได้และคาจ่าที่คอยซ้อนอยู่วิงแมนมาเขาแทงมาฮ่า
คาจัก
ครับนะตอนนี้เพราะว่า 5-5 เท่านั้นโอ้แล้วแบบนี้จะมาจับตายโอ้แล้วอภิญญาโดนพอดีด้วยถูกที่ถูกเวลาจริงๆโอ้ด้าน
เสร็จค่า
B ที่มา solo play เสียไปแล้วแล้วด้าน A พยายามจะขยับตัวเลยแล้วก็ไปเจอโอเปอเรเตอร์ของออฟไฟเยอร์อีกแล้วเอาแล้วน้องติดอะไรไม่รู้วิ่งมาวางไม่ได้มันจะโดนดูดหรือเปล่ากับวิตี้เวลแล้วอัลฟาเยอร์ก็ยังให้คมเอา
โอ้โห
Kadoom ไปด้วย แต่เป็นฟอร์เลนหรือเปล่าแล้วดูอัลฟาเยอร์ยิง
โอ้โห คือ Seph1roth ต้องแก้1-4เวคานผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้าทีมมาจากเจนเทลเมด1-3 คนอาจจะดูยากเกินไปเพราะเข้ามา
เฮ้ย ฮ่า
แบ็คกูหนึ่งครึ่ง
ยังดีเอาดีๆฮ่า
แล้วต้องสู้ เวคาน
เวคายครับท่านผู้ชม
ความคมความโหดในจังหวะ retake ทำให้ Full Sense ต่อกรกับ Fnatic ใน map นี้ไม่ได้เลยครับ map แรกจบไปที่สกอร์ 13-8 สกอร์อาจจะดูสูสีแต่ขวัญกำลังใจนี่กระเจิงแน่นอน เพราะช็อตเวอร์นี่เยอะมากฮะ Full Sense ต้อง reset mentality เข้า map 2 อย่างด่าน Split ด่านนี้ Full Sense เคยแพ้แบบขาดลอยมาแล้วกับการที่พวกเขาไม่สามารถกันเกมบุก Fnatic ได้ หากใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็ลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ มันรอบนี้ Full Sense ได้บุกก่อนบ้าง และพวกเขาก็เริ่มต้นได้ดีเลย เพราะนี่คือการเล่นด่าน Split ครั้งที่ 2 ของพวกเขาในวันนี้ด้วยชิงความได้เปรียบไปก่อน 4 ราวครับ firepower ที่ Fnatic ใช้เป็นอาวุธหลักใน map ที่แล้ว ดูหายไปครับกลับกัน Full Sense เดินเครื่องยนต์ Firepower อย่างรุนแรง ดึงให้ Fnatic ต้อง pause ปรับแผนนะครับ เน้นจังหวะรับลึกมากขึ้น และพวกเขาก็เริ่มได้ win กลับขึ้นมาครับ แต่ Firepower ของ Seph1roth นี่เรียกว่าลั่นมากครับ เขาสร้างจังหวะ win condition ให้กับ Full Sense อยู่หลายครั้ง แต่ก็มีราวที่ใจร้อนอยู่เช่นราวที่ 9 ที่แม้ว่า Seph1roth จะสามารถทำจังหวะเข้า site B punish ความผิดพลาดของ Fnatic ได้อย่างยอดเยี่ยมเก็บ double kill ไป แต่เขากลับเลือกที่จะเดินต่อ แม้ว่าจะมี 2 smoke มี Paranoia อยู่ทำให้เสียให้กับอัลฟาเจอที่ CT เสียพื้นที่เสียราวที่ดูได้เปรียบไปได้ครับ จบครึ่งแรกที่ 7-5 มาที่เกมครึ่งหลังที่เป็นตราบาปก่อนหน้าของ Full Sense จากการรับเกมบุกของ Fnatic ไม่ได้เลย เปิดครึ่งหลังได้ไม่ดีมากนะครับ แม้ว่าจะชนะปืนสั้นไปแต่ก็ไทยสไตล์ไทยแท้แพ้ eco นะครับ โดนเวอร์การ์ด clutch ไปทำให้สกอร์ไม่ถูกฉีกห่างมากนัก แม้ว่าจะชนะปืนสั้นมา แต่ Full Sense ก็สวนคืนทันทีจากความคมของใครไม่ใช่คนอื่นครับ Seph1roth นั่นเอง ทั้งลาร์ดและ Seph1roth สามารถตัดจังหวะและเอาชนะ eco round สวนคืนไปได้เหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้จากการแก้เกมของ Full Sense ที่ต่างจากการเจอกันรอบที่แล้ว นั่นคือความกล้าหาญที่พวกเขาใช้ในการ take fight หน้า main ครับ หากจำกันได้ในคลิปที่แล้วด่าน Split เกมบุกของ Fnatic เนี่ย เน้นการเล่นที่หน้า main ก่อน เพื่อหาตัดหาจังหวะยึดพื้นที่สำคัญสำคัญที่เขาอยากจะเล่น มารอบนี้ Full Sense aggro ออกหน้า main บ่อยมากครับ เพื่อดับแผนของ Fnatic นั่นเอง และมันได้ผลนะครับ ทั้งออกหน้า A หน้า B Full Sense สามารถดันมาตัดได้หลายจังหวะเลย และสร้างความได้เปรียบได้มากขึ้นเรื่อยๆ Full Sense รักษาโมเมนตัมได้สวย ดึงสกอร์ไป 6-11 ที่ดูแล้ว Full Sense กำลังจะเก็บ map แรกจากทีมรองแชมป์โลกได้สำเร็จ แต่ Fnatic เริ่มรู้ตัวครับว่า Full Sense แก้แผนพวกเขามาทำให้ Fnatic ครับเปลี่ยนแผนทันที พวกเขาเริ่มบุกหน้า main รุนแรงมากขึ้น ทิ้ง default ที่เคยทำมา 2 ราวติดต่อกันที่พวกเขาเล่นแผน 4-1 ครับผม Rush In ดึงแต้มกลับขึ้นมาเป็น 81 ตั้งเงื่อนไขให้ Full Sense ไม่กล้าเล่นหน้า main และต้องไปกันลึกใน site และมันก็สำเร็จนะครับ Full Sense ดึงขึ้น 12 ได้ ขอแค่ราวเดียวเท่านั้นที่เขาจะปิด map นี้ไปได้ แต่ดีกรีระดับโลกครับ Fnatic ไหวพริบดี เริ่มรู้แล้วว่า Full Sense ตั้งจังหวะรับใน site พวกเขากลับมาเล่น default ของตัวเองอีกครั้งครับ และเจาะตรงกลางหนักหน่วงทันที ได้ win ถัดไป ราวนี้แหละครับ มันคือเกมของการที่แมวไล่จับหนู Fnatic และ Full Sense ต้องเลือกแผนการเล่นให้ถูกกันเสมือนกับการเป่ายิงฉุบ เช่นราวนี้หลังจาก Fnatic โถมกลางรอบที่แล้ว Full Sense เลยอ่านว่าเขาจะมากลาง แต่ Fnatic เล่น stack B Full Sense อ่านผิดและเสียเปรียบไป รอบถัดมา Full Sense เล่น aggro หน้า A แต่อ่านผิดอีกครั้งหนึ่งเขา stack ที่ B เหมือนเดิมเสียเปรียบและเสียราวไป Full Sense เริ่มอ่านผิดตามเกม Fnatic ไม่ทันต่อเนื่อง แม้ว่าจะขึ้น 12 ไปแล้วครับ แต่ Fnatic เอาชนะคืน 4 win ติดต่อกันดึงเข้า overtime ได้สำเร็จ แรงกดดันมหาศาลที่มันจะกลายเป็นตาบาปครั้งที่ 2 ของ Full Sense ที่พวกเขาปิดเกมกับ Fnatic ไม่ได้ มันตามมาหลอกหลอนพวกเขาอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่ง Kadoom ได้ตื่นขึ้นครับมันมีเหตุผลว่าทำไม Kadoom เคยถูกตั้งฉายาว่า Kadoom โซ่หลุดกันนะ ลักษณะนิสัยอย่างหนึ่งที่ Kadoom มักเลือกที่จะทำเวลาเกมกดดัน เกมเสียเปรียบ นั่นคือจู่ๆกระดุมจะบ้าใส่ทันทีครับ คล้ายๆกับพลังแฝงที่ยิ่งกดดันยิ่งบ้าโหด เข้า overtime กระดุมระเบิดฟอร์มวิ่งยิง entry ตุ้มตุ้มเก็บไป 4 อย่างโหดเหี้ยม ราวถัดไปครับฝั่งกันตัดจังหวะ entry Fnatic คมคม double headshot ดึงความได้เปรียบกลับมาจาก 5-3 เป็น 3-3 และ Full Sense ทำได้ครับ ปิด overtime ไปทำสำเร็จ พวกเขาปิด map ที่ 2 ไปได้ครับ ดึง 1 map จากรองแชมป์โลก ดึงเข้า map 3 สร้างตำนานบทใหม่ของ roster ชุดนี้ได้สำเร็จครับ มาที่ map 3 ครับ map ที่ Full Sense เคยพ่ายแพ้ให้กับ Fnatic ไปก่อนหน้า แต่gameplay ของ Full Sense เองเนี่ยรอบก่อนก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับ แค่สอบตกเรื่องเกมกัน มารอบนี้ Fnatic ก็เตรียมพร้อมมาแล้วครับ จังหวะที่เขาเคยพลาดแปลกๆ ในรอบก่อนหน้า เรียกว่าหายไปเกือบหมดเลย เปิดเกมมา Fnatic เป็นฝ่ายนำบ้างครับ ตีขึ้น 4-0 ไปก่อนจาก Outlaw ของอัลฟาเจอร์ที่เปิด first kill last ใน buy round แรกไปได้ แต่อัลฟาเจอร์บอกเดี๋ยวเกมตึงไปอ่อนให้หน่อยละกันนะครับ เพราะจู่ๆพี่แก whiff off ไม่หยุดเลยครับผมหลายๆ จังหวะทำให้เกมเสียเปรียบครับทำให้ Full Sense นะครับตีเกมกลับมาได้เป็น 6-6 ในช่วงครึ่งแรก ดึงเข้าสู่ช่วงฝั่งกันที่ Full Sense มีปัญหามาตั้งแต่รอบที่แล้ว และปัญหามันก็ยังคงมีอยู่ในรอบนี้ครับ พวกเขายังคงสไตล์แบบเดิม คือพยายามเปิด first kill ให้ได้ชิงความได้เปรียบก่อน Full Sense แพ้ปืนสั้นและพอมาเป็น buy round แรกเนี่ย กระดุมดาดทรายของเราครับ รอ peek หน้า A main และโดนตัดก่อนส่งผลให้ Fnatic snowball ขึ้นแต้ม10ทันที ราวเดียวที่ Full Sense ได้มันมาจากการที่ Fnatic พลาดท่าและ Seph1roth make play ตรง Hookah ได้ครับ เอาชนะราวที่ Fnatic ได้เปรียบ 4-3 ไปได้ แต่นอกนั้นครับไม่ไหวจริง ๆ โดนตัดก่อนบ้างละหรือไม่ก็ถ้าเล่นตั้งรับใน site ก็โดนแผน Fnatic เล่นงาน จนท้ายสุดกันกันไม่อยู่ครับ จบ map นี้ที่สกอร์ 13-7 ครับ ส่งผลให้ Full Sense นะครับออกจากการแข่งขันในอันดับ 5-6 ร่วมครับ ไปไม่ถึงฝั่งฝันในรอบเพลย์ออฟสรุปตัดเกรดฟอร์ม Full Sense เลยคือ มาวันนี้พวกเขาเตรียมพร้อมมากขึ้นนะครับผมเตรียมมาดีเลย มีการแก้เกมด่าน Split ตอนเจอกับ Fnatic ให้เห็นอย่างชัดเจน เรื่อง firepower พวกเขาพิสูจน์แล้วว่าในระดับ peak ของพวกเขาอ่ะสามารถวัดกับ aimer ระดับโลกพอได้อยู่นะ แต่เอาพอเจอ map Abyss นี่ของจริงเกินไปนะครับในด่านที่อาศัย การวัดคมเป็นหลัก ยังมี gap ให้เห็นอยู่นะว่าระดับโลกมันประมาณนี้นะ ยังห่างไกลนิดนึง ส่วน ZETA ผมขอไม่พูดถึงละกันนะครับ ถ้าใครที่ดู Watch Party กับผมน่าจะนั่งขำไปหลาย ๆช็อตเลยนะครับ เพราะเล่นดูไม่สมกับ tier 1เลย แต่ก็เข้าใจได้นะ ทีมมันเพิ่งทำมา อ่ะหยวนๆหน่อยละกัน และก็เช่นเคยครับ วน ๆ มาที่เรื่องเดิมๆเหมือนกับคลิปที่แล้วนะ ความนิ่ง ความสม่ำเสมอและความใจเย็น เป็นสิ่งที่ต้องแสดงให้เห็นให้ชัดเจนมากกว่านี้ครับ และพวกคุณล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับฟอร์ม Full Sense ในการแข่งขัน Soop Valorant League ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ผม PzFx ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวฮะ